สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน EP ที่ 5 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราได้มาร่วมทริปกับ The Fearless Destination ครั้งแรกที่ใช้ Honda CRF 250 Rally คันนี้นะครับพิชิต 3 ประเทศนะครับ ไทย กัมพูชา และเวียดนามนะครับ ซึ่งมาพบกับเส้นทางแรลลี่ฮาฤโหดนะครับ ตลอดเส้นทางนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ประเทศกัมพูชาครับ และทริปนี้นะครับเราก็ได้รวบรวมเทคนิคดีๆนะครับ ซึ่งจะมาปลดล็อกความกลัวในทุกเส้นทางการผจญภัยกันนะครับ แล้วเรามาตามดูกันว่าจะมีอุปสรรคอะไรให้เราปลดล็อกความกลัวกันได้บ้างครับ ครับและอุปสรรคแรกที่เรามาเจอกันวันนี้นะครับ ก็คือสะพานที่ทำด้วยไม้ไผ่นะครับ ข้ามแม่น้ำยาวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับความน่ากลัวของมันคืออะไรครับ ก็คือความลื่นของไม้ไผ่ แล้วก็การคาดเดาไม่ได้ที่ไม้ไผ่ข้างหน้าเนี่ยครับยาวๆเนี่ยจะมีหลุมนะครับ หรือไม้ไผ่ยวบเนี่ยครับก็เกิดอุบัติเหตุมาหลายครั้งแล้วครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนก็กลัวกันมากนะครับ การจะปลดล็อกความกลัวตรงนี้นะครับ แค่เราเนี่ยเตรียมพร้อมเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยให้ยืนขึ้นนะครับ แล้วมองให้ไกลเนี่ยมือและเท้าเนี่ยควบคุมพร้อมที่จะใช้เบรกใช้คลัตช์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับก็สามารถควบคุมได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าในทางลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราขี่ได้เร็วเกินไปเนี่ยการใช้เบรกของมันเนี่ยนะครับอาจจะทำได้ไม่เต็มที่ครับเพราะว่าพอเบรกแรงปุ๊บเนี่ยไม้ไผ่มีความลื่นอยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยล้มง่ายแน่นอนครับ ฉะนั้นเนี่ยการใช้เบรกตรงนี้นะครับ ให้ใช้แค่ เบาๆครับ 30 20 30% นะครับพอครับเพื่อที่จะชะลอให้ล้อเนี่ยมันไม่ล็อก ในกลางสะพานเท่านั้นเองครับ แค่นี้เนี่ยคุณก็จะขี่ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ข้ามสะพานได้อย่างไร้ความกลัวครับ ครับอุปสรรคต่อมานะครับก็คือทรายริมตลิ่งที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับหลายคนในบ่นอุบเลยว่าปัญหาตรงนี้กลัวมากขี่ยากมากนะครับ ซึ่งเป็นทรายเปียกดูดล้อด้วย ตรงนี้นะครับแก้ไขปัญหาได้ง่าย ๆ เลยครับ ก็แค่ให้เราเนี่ย ยืนขึ้นนะครับ แล้วโน้มตัวไปด้านหลังเยอะๆครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาตัวไปล้อหน้าเนี่ยนะครับหน้ามันจะจมครับ รวมถึงเนี่ยห้ามใช้เบรกทั้งสองเลยนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลย เพราะถ้าเราเบรกปุ๊บจมทันทีครับฉะนั้นเนี่ยถ้าทรายเปียกอย่างนี้นะครับ แค่ยกคันเร่งนี้พอแล้วครับ นะครับ แล้วก็ต้องเดินคันเร่งให้มันลดลอยตัวนะครับ ก็ประมาณอยู่สัก 70-80% ของคันเร่งนะครับ โดยที่รักษาความเร็วในระดับนั้นไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลดความเร็วลงเนี่ยจนมันช้าเกินไปเนี่ยนะครับ เอาใช้ขาพายอันนี้ยากทันทีเลยนะครับทำตามเทคนิคที่ผมบอกรับรองว่าความกลัว ในทรายริมตลิ่งแบบนี้ไม่มีอีกแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ EP ที่ 5 นี้นะครับที่เจ้า CRF 250 Rally คันนี้ พาทุกคนเนี่ยมาปลดล็อกความกลัวกันถึงประเทศกัมพูชาเลยนะฮะก็ในอุปสรรคต่อไปนะครับ เราก็กำลังจะข้ามไปที่ประเทศเวียดนามนะครับ ติดตามชมตอนต่อไปได้นะครับ ที่ประเทศเวียดนามครับ